เราจะไปต่อกับอี2วงนะครับก็คือ2วงที่เรียกว่าเป็นพี่รองไหมก็คือ2คนกลางๆตรงกลางซึ่งเราจะพาไปดูวงแรกสุดเลยก็คือ
อ่ะ
Cosmic Girl เจ๊รู้จักไหม รู้จัก member
รู้จัก member หนึ่งคนในนั้น
ที่เป็นจีน
หนึ่งคนโอเค
หนึ่งคนท้วนในนั้นใช่ไหม
ใช่
ใช่นะครับซึ่งวงนี้จริงๆแล้วมีทั้งหมด13คนแบบ max สุดเลยนะเดิมทีมี12ก่อนแล้วก็มีอีกคนหนึ่งก็คือจาก IOI ที่เดบิวต์ ไอ้ produce ผู้หญิงอันแรกสุดอะคนที่เป็น
โปรดิวแรก
main voice กลับมาอยู่วันนี้แล้วกลายเป็น13 แล้วก็จะพาไปดูเพลงที่เป็นเพลงที่แบบค่อนข้างดังของเขาละกันเพลงแรกที่ทำให้คนรู้จักวงนี้เขาเยอะมากๆเลยคือเพลงชื่อ
อืม
Secret หรือ B Mew นะครับผมซึ่งยังมีอยู่13คนอยู่นะตอนนั้น
ใช่เพลงที่น้องเขาต้องแบบว่า acrobat กระโดดตีลังกามาปะ
ไม่ใช่
มันจะมีเพลงหนึ่ง
มีเพลงแรกเพลงเดียวที่เหลือไม่มีเลย
มันจะมีเพลงหนึ่งที่น้องตีลังกามา
ใช่ อันนั้นเพลงแรกสุดแล้วก็ไม่มีอีกเลย คอนเซปต์ก็คือเป็นเด็กดาว ดาวเคราะห์พวกนั้น
หนึ่งดาว
มันเยอะไม่ไหว
แล้วตอนนี้เราตอนนี้เหลือกี่คน
มาเข้าแข่งรายการแค่ประมาณ8คน9คน10คนประมาณนี้เจ๊ไม่เกิน
ทำไมมันแบบเล่น
เอาว่า 8 9 10แล้วกันนะตรงนั้นนะทำไมเดี๋ยวเปิดดูรูปอีกทีนึง
ดนตรีคุณมากเลย
เป็นวงที่น่าจะไม่ต้องใช้ backup แล้วนะ
โอ้โห
แต่ผมชอบวงนี้คือโซนท่าสวยเพราะเขามีคนเยอะแหละแต่เล่นได้เยอะไง
จ้า ก็ฟิลเซปทีน
อืม
นี่ไงน้องคนนี้ที่เป็นคนจีน
อืมใช่อ๋อ
อ๋อ
เฉินเซียวหรือใช่ไหมจำชื่อ
จำชื่อไม่ได้
น่าจะน้องเล่นซีรีส์
อันนี้คนนี้ที่มาจาก IOI ซีรีส์ใช่ไหม
ชอบเสียงคนนี้
อืม
คนเต็มเวทีเลยอ่ะ
13คนไงไหนจะเจอลูน่าก็พอกัน
ไม่รู้จะมองอะไรเลยเนี่ยเต็มไปหมด
เอ็กซี่บ้างคนนี้อืม
วิธีสไตล์การนับเหมือนนี่นะ เป็นอะไรนะ เออ
จีมิน
เออ
อืม
สไตล์วายเดียวกัน
อืม ใกล้เคียงกัน
คนนี้น่ารักจัง
อืม หน้าคล้ายกันเยอะมากเลย
อ๋อ ก็เมื่อกี้ได้ยินเสียง
แฟนคลับอย่างเงี้ย
เออ แต่ชอบเสียงคนเนี้ย เสียงเหมือน อยู่ปะอยู่ดีก็ลืมชื่อ ในจีเฟน โวคอล
ยูทูเหรอ
เออ
ไม่น่าเหมือนไม่เหมือนไม่เหมือน
ความหนาของเสียงอะ
เหมือนยูนา AOA
นึกเสียงอยู่นะไม่ออก
ไอยอนจอง vocal ก็ดี คนเยอะมาก
คนเยอะมากจริง
เต็มลายตาใช่ไหม
เวทีแบบ แบ่งท่อนร้องกันยังไงก่อนงง
เอ้ ยเราจะพาไปดูอีกเพลงหนึ่งนะครับผมก็คือเพลงที่ทำให้เขาอย่างที่บอกว่าเป็นคนรู้จักเยอะจริงๆมีหลายเพลงแหละที่ ค่อนข้างดังในเกาหลีแหละแต่เดี๋ยวจะพาไปดูเพลงที่แบบทีมงานเลือกมาให้อีกเพลงนึงชื่อว่า Save Me Save You นะครับผม
Save me save me
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ คนละอันกัน
อันนั้น BTS
นี่คือคนน้อยลงแล้วปะ
ไม่นะ <laughs> ไม่น่านะ
น่าจะน้อยลงคนสองคน
เออ แต่ costume มันนี้สวยนะ
ใช่
อืม ไว้เพลงเซเลอร์มูนมากเลย เหลือ10 คนละ
แล้วน้องคนจีนคนนั้นหายไปแล้วอะ
เขาบอกยังไม่ออกคือค่ายให้ทำกิจกรรมอยู่ที่จีนอยู่
อ่าเข้าใจได้เพราะช่วงนี้แบบ
วันนี้สวยจัง
อยากให้ทีมซาวดันไมค์นี่ ไมค์ก็ดี
เหมือนอันเนี้ยเริ่มจับทางได้ว่าทำ
ผอมลงเยอะจัง
จริง
เสื้อผ้าหน้าผมแบบไหนดูมีเสน่ห์
ยังไงดีอืม
อ๋อเพลงนี้ เห็นท่านี้แล้วจำได้ อืม
ทำไมเห็นท่าเราจำได้วะไม่เห็นโค้ด
มาพอเราเห็นตอน
ทำวงโฟกไง
เออวงโฟกเยอะ
ใช้เยอะ คือพอมันสมาชิกมันเยอะมันไม่ต้องใช้ backup เยอะไงพี่มันก็จะปูเวทีได้ด้วยอะไรเงี้ย
แต่ไลฟ์นี้เสียงไม่เบามาก
หงุดหงิดไม่เหมือนกันนะเออ แต่มันวงที่โซนสวยมากเลยนะเหมือนเล่นโซนอะ
ใช่
อืม
จะทำอะไรก็ได้คนเยอะ
ใช่
คุณไม่ได้ยินเสียงไมค์เลย ของมึงเยอะมาก
อืมใช่ยอนจงของเยอะมาก
เฮฮอ เฮฮอ คนเมื่อกี้หน้าเหมือนมะนาวเลย
คนไหนนะ
อ่าอ่าอืมอ่า
อย่าให้ถามคนไหนกลับไปฉีกไม่ได้แล้วนะ
จริง
เนี่ยแล้วที่คือไม่ได้ยินเลยใหม่
เออ
ได้ยินแต่เสียง
เออ
อืม
อย่างเงี้ย
เออ
โคตรโหด
หอมมาก
แต่มันของเยอะมาก
จริง
อุ้ยโซนนี้สวยจัง
ไม่ได้ยินเสียงน้องเลย
อุ้ยถ้าจบเก๋ดีอะ เออ
จบสวย
อืม
เดี๋ยวเสียง
ถ้าเพลงนี้สวย
อืมถ้ามีสวยแต่แค่ไมค์เนี่ย
คือ
จริง
สมถุยมากไมค์เนี่ย
ใช่ คำทำ character หมายถึงว่า
อืม
ดีไซน์
อือฮึ
ดีไซน์ออกมาสวยคือ สวยตั้งแต่เสื้อผ้าหน้าผมออกมาเลยอ่ะเออ
ใช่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 
อืม วงนี้ใช่ไหม
เหมือนแบบ เหมือนเพลงเมื่อกี้
คอนเซปต์เขาก็คือ Cosmic Girl ไงคือเด็กดาวอืม
เพลงเมื่อกี้คือ costume สวย makeup สวย
ดีอืม
ดีไปหมดเลยอ่ะ
พอมันเริ่มโตขึ้นมาเยอะแล้วไงพี่
อืม
คอนไม่เกิดใช่ อีนะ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 ก็นะนะใช่ปะวะไม่ใช่หรืออันนั้นอีกวงหนึ่ง
อย่าถามอย่าถาม
นะ
อันนั้นไดอา
ฉัน
นะ
นาเนนก็นาเดนโมเดนอ๋อไม่ใช่เดี๋ยวนู้นอันนั้นกูกูดันโทษ
อ๋อ
ที่มีเซจองอยู่ใช่ไหม
ไม่รู้แค่
เออนั่นแหละใช่ใช่
เออ
นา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 ชีพินก็ เออถูกแล้วโอเค
เออเออ เพราะภาพเหมือนภาพใน MV มัน
มันใกล้เคียงกันใช่ไหม
เออก็เลยงง
เพราะคอนเซ็ปต์มันจะเป็นดาวเหมือนกันไง
อ๋อ
ใช่ต่อไปเราก็จะมาอยู่กับอีกวงหนึ่งที่เป็นพี่รองของเราคือโลน่านะครับคอนเซ็ปต์ของเขาก็คือชัดเจนเรื่องเกี่ยวกับ
ลูน่า วิงส์วิงส์
<laughs> เรื่องถึงวิงแซบเลยมึงนี่อ่ะ
หิวเหรอ
12นะครับเรื่องเกี่ยวกับคอนเซ็ปต์จริงๆลูน่าเขามีที่ไปที่มาเยอะมากๆเลยนะแต่ที่
ที่มาที่ไป
ที่มาที่ไปเยอะมากๆเลยคอนเซ็ปต์เกี่ยวกับพระจันทร์ของเขาอะมันจะมีเรื่องของการจะ
โคจรนู่นนี่นั่นฮะฮะ
โคจรทรลบอะไรสักอย่างนี้ด้วย
จันทรุปราคาการโคจรของวง
ไม่ใช่โคจรลบอะไรสักอย่างเนี่ย
ฮะ
ผมจำชื่อภาษาไทยไม่ได้เมื่อไหร่
โคจรรอบดวงช่างมันเถอะ
ไว้ก่อน
เออ
นะเราจะพาไปดูด้วยกันนะครับผมซึ่งเพลงที่จะพาอย่างที่บอกลูน่าเนี่ยเขาเน้นเรื่อง performance ชัดเจนอยู่แล้วเราจะพาไปดูเพลงแรกด้วยกันนะครับคือ
ใช่
intro กับ So What ที่ทำให้เขาได้ first win ด้วย คุณว่าจะเดินไปตรงกลาง
ใช่
ใช่ไหม
I'm so bad.
So
มันต้องหันไปหาตัวเองเจียบสมวะอย่างเงี้ย
<laughs> ใช่
ทำไมวะ
อยากรู้ อุ้ย หลอนเหมือนกันนะเมื่อกี้
ให้ไวเหมือน dance break ของวงผู้ชายอ่ะ
อืม บีบด้วยนะ
อืม
บีบ
อู้
ดนตรีดังไปอีกแล้วค่ะ
ด่าเอ็มเขาดาว
เออ
เหมือนไมค์ทุกคนไม่ได้เปิดเลยอะ
จริง พอดนตรีมันเป็นอิเล็กทรอนิกส์มากๆแล้วแบบ มันดังไปอ่ะแล้วมันเวียนหัว
อืม
แต่จะบอกว่าชอบชอบชอบทำนองนะแต่แค่แบบ
ทำนองดี
แค่ balancing ระหว่าง
เสียงร้องกับนี้หน่อย
เสียงร้องกับ
ใช่
เพลงอ่ะ
มันกลายเป็นตอนนี้เราได้ยินแต่เพลง
ใช่แล้ว ด้วยความที่แบบพอมันโฟกัสพยายามที่จะแบบฟังเสียงร้องอะแล้วมันเลยทำให้เวียนหัว
พยายามจะฟังร้องมันเลยปวดหัว
ไมค์โคตรเบาเลย
จริง อ่ะ
อยู่ดีก็ดังเลย
คนนี้ขึ้นเสียงของฉันเลย
โอ้จบเรียงหน้ากระดานเลยเหรอ อ๋อไม่ V in
ไม่ไม่ไม่วี
กำลังตกใจว่ายังไม่ค่อยเจอวงที่แบบคนเยอะแล้วจบเรียงหน้ากระดานแบบขนาดนี้สักเท่าไหร่ไงก็เลยยังนั่นอยู่นิดนึง อ่ะเราจะไปต่อกันอีกเพลงหนึ่งนะครับที่เราอาจจะเคยดูไปแล้วก็คือ Paint the Town แต่เราไม่เคยดู stage ของเขาลืมแล้วชื่อเพลงอ่ะเราจะไปดูด้วยกันเคยดู Paint the Town
ขอฟังก่อนขอฟังก่อน
อะไรนะ
Paint the Town เคยฟังไหม
ไม่ชัวร์
อ่ะเราจะไปดูด้วยกันนะฮะชื่อเพลงว่า Paint the Town ซึ่งจะเป็นเพลงที่ล่าสุดของเขาเลยนะฮะเราจะไปดูด้วย
อ๋อ
กัน Yes sir ไปฮะ
แบบปะ
เพลงเมื่อกี้คือปีไหนนะ
สวัสด เหรอ
I'm so bad อะเออ The One
18
อ่า โอเค
ประมาณนู้นอันนี้ล่าสุด โหฉาก
เวอร์มาก
สวยจัง
สวยจังใช่
อืม อาจจะเป็นปีที่เอ็นใหม่ๆพังแล้วกันเนาะพวกปีเมื่อกี้ อันนี้มันเสียงมันก็อยู่ดีก็ชัดขึ้น
เออ
อันนี้ดีขึ้นเยอะเลย
แนวดีแล้วนึกถึง2NE1
ฮะ
2NE1 เหรอเหมือนไม่เหมือนนะ
ไม่จะบอกว่าเหมือนเพลงซันของน้อง
ไม่ไม่หมายถึงวาย
My
อ๋อ
อ๋อ
Teenage Girl อะ อ่า
อืม
มีเสน่ห์
อืม
บนเวทีหมายถึงว่าเราเห็นความแตกต่างระหว่าง
ใช่
performance ก่อนหน้าเนี้ยเมื่อกี้เนี้ยกับอันเนี้ย
กันนี้เลยใช่ไหม
เยอะเลยอะ
อืม
จริง
คือของแบบเนี้ยบางทีมันคือ experience นะ
อืม
ใช่ใช่ใช่
มันไม่ใช่ว่าเต้นไม่ถึงเต้นไม่ได้นะเต้นได้ทุกจังหวะทุกเพลงเลยแต่อารมณ์แม่งไม่ได้อะ
อ่ะใช่
แบบ attitude ไม่ได้อย่างเงี้ย
คนนี้เขาก็สวยว่ะสวยแบบ
สวยจริง
พี่จินนะนะ
สวยแบบแม่งเอ้ยอ่ะ จะ จ้า จ้า
แบบ ถ้าเทียบกับเพลงเมื่อกี้ที่แบบว่า I'm bad so what ใช่ปะ
อืม
อันเนี้ยดู bad กว่าเพลงเมื่อกี้อีก
จริง
ดูแบบดูเป็นคนแสบอะ
อืม
ทั้งที่แบบ costume สวยชุดขาว
ใช่พราวพริ้งเลย
เออแต่ดูแสบกว่าเพลง
อันนี้แบบพวกแม่มดพญานาคขาวอะ
แสบกว่าเมื่อกี้อะ
แต่ชอบดนตรีท่อนนี้ตรงนี้มากเลย มัน
มันจะมี instrument แปลกๆอยู่ในนั้นอะ
มันจะมี
เป็นพวก
เป็น
ความปี
บ้านเออพื้นบ้านอ่ะใช่
กลอง กลองปีอืม
แบบแขกๆอ่ะ
ดนตรีชนเผ่าอะ
อืม
น้องชื่อชู ชู ตอนนี้คือเหมือนใช้แรงเฮือกสุดท้ายเต้นเลยอะ
ถ้าทำโชว์ก็คือต้องเอาเพลงนี้ปิด
ใช่
อืม
แล้วเอามา mix ใหม่นะ
ใช่
ใช่
ให้มันเป็นแบบ
โอ้โหท่อนจบคือดี
เอามา mix ใหม่ให้มันดูแบบ dark ขึ้นนะ
อืมสวย
อืม
ดิ่งดิ่ง ตกใจ
สวยจริง
เอามา mix ใหม่ให้มันดิ่งดิ่ง dark dark แล้วให้เหมือนแบบ
อื ม
ใช่ใช่
ว่าเขากำลังทำพิธีกรรมบูชายัญอะไร
พิธีกรรมเออ
เออ
สักอย่างฉันว่ามันต้องปัง
เออ อืม get <laughs> นั่นแหละเลยนี่ก็จะเป็นอีกสองวงนะครับก็คือ Cosmic Girl กับ Luna ที่เขา compare กันนิดนึงว่าจำนวนคนมันเท่ากันนะ
เออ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 
เออมันใกล้เคียงกันในเรื่องของจำนวนคนก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะจะมีอะไรที่สองคนนี้น่าจับตาถ้าเกิด
แอบ ถ้าดูสองเพลงหมายถึงดูสองวงเทียบกันแอบเชียร์ลูน่า
อืม
ดู
นะ
อ่าใช่
นะครับ
ในความรู้สึกนะ
เพราะมันจะมีอยู
เหมือ่น Cosmic Girl เขายังสลัดความน่ารักสดใสไม่ออกอะ
รอบหนึ่ง อืมไม่เพราะมันจะมีอยู่รอบหนึ่งที่
เหมือนเราเห็นแค่ character เดียวอ่ะ
มันจะต้องสวิตช์เพลง
อืมอืมอืม
กันไงเขาก็คาดว่าเอ๊ะอยากให้สองคนนี้ลองสวิตช์กันดูแต่อีกแนวหนึ่งก็รู้สึกว่าถ้าสวิตช์กันมันก็จะดูไม่เหนือความคาดหมายเท่าไหร่เพราะว่าจำนวน
ถูก
ใช
คนท่อนร้อง
่
ถูก
อะไรอย่างเงี้ยก็เลยคิดอยู่ว่าแล้วใครจะเป็นเรื่องของเฮลลินนะ
ใครจะกล้าเอาก่อน
เออ ใครจะเลือกของเฮลลินไม่แต่ก็อาจจะมีสิทธิ์เอาเพลงในซิสต้ามาใช้ไหมเราไม่รู้นะ
เออเออเออถูกถูก
ก็อาจจะเพราะว่าในเรื่องของอดีตไปแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็เลยไม่รู้ยังไง